มืดๆเนาะ จ้ะ ชุมชนได้รับทราบการทำง่ายๆ แล้วปลอดภัยโดนแขนโดนขาไม่เป็นไร แล้วเราก็ทำขายด้วยค่ะ และอย่างน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มคือหลายๆอย่างเราสามารถทำไว้ใช้เองมันเป็นการประหยัดใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมาขายในราคาที่ถูก อันนี้ก็โคมไฟจิ๊กซอว์ค่ะพอใส่ไฟปุ๊บมันจะ โคมไฟจิ๊กซอว์นี่เปิดแล้วก็จะใส่หลอดไฟข้างในค่ะ สอนที่ชุมชนซอย39นั่นเลยเนาะเป็นโครงการสอนกศนค่ะ
ยืนข้างหลังอะเหรอ ไม่เป็นไร
เห็นไหมสิ
มัน อย่างว่า
พอดีจะแจกขนมเบรกนะคะคือไม่ได้ทานที่นี่ใช่ไหมก็ ไม่รู้ว่ามีงานที่นี่ จะมีโครงการบ้านน่าจะแบบเต็มรูปแบบกับการ
ชื่อน้องแอนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบงานวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดปทุมธานีนะคะ อยู่ทำงานอยู่สำนักงานเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดปทุมธานีนะคะ ในส่วนของอำเภอ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางดวงพรประจำแถวค่ะในนามประธานวิสาหกิจชุมชนขนมหวานบ้านคูคตนะคะวันนี้เรามีการจัดประชุมภายในกลุ่มเพื่อปรึกษาหารือกันในการที่จะเพิ่มจำนวนสมาชิกที่จะเข้าร่วม แล้วก็ เพิ่มจำนวนสินค้าผลิตภัณฑ์ที่แต่ละคนมีอะไรบ้างค่ะ แล้วก็จะมีการแนะนำการขายหาจากประสบการณ์ที่ขายเอง แล้วก็วาระอื่น ๆ ที่แต่ละคนมีข้อสงสัยและทำความรู้จักพูดจาปรึกษาหารือกันค่ะ แล้ววันนี้โชคดีอย่างหนึ่งคือพอดีคุณแอ้คุณนพมาศนิวงศาค่ะ เป็นนักปฏิบัติการเกี่ยวกับดูแลวิสาหกิจชุมชนการเกษตรของจังหวัดปทุมธานีค่ะ ต้องขอบคุณโดยเฉพาะคุณแอ้ค่ะที่สละเวลาอันมีค่าและให้เกียรติมาร่วมประชุมกับการประชุมภายในกลุ่มเราวันนี้อย่างมาก ๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุก ๆ ท่านที่เสียสละเวลา เพราะรู้ว่าแต่ละคนยุ่งค่ะ แต่เวลาแต่ละชั่วโมงคือเรารู้ว่ามีค่ามากที่ได้มาร่วมประชุมกับพวกเราขอบคุณกับความร่วมมือด้วยดีค่ะ แล้วเราจะก้าวเดินต่อไปข้างหน้ากับแนวทางการขาย การทำสินค้า การผลิตสินค้า ใครชอบขายรับไปขาย ใครชอบทำทำอยู่กับบ้าน แล้วเราจะมาดูแนวทางการขายว่าประสบการณ์ที่ขายมาค่ะ4 ปี 5 ปีที่ผ่านมา เราจะมาแชร์ประสบการณ์กันจริง ๆ กับการเดินต่อของกลุ่มค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนพมาศ นิวงศานะคะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ประจำสำนักงานเกษตรจังหวัดปทุมธานีนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบงานวิสาหกิจชุมชนนะคะ ในระดับจังหวัดนะคะ วันนี้ก็คือมาติดตามเยี่ยมเยียนกลุ่มนะคะ ก็คือเพิ่งได้มีโอกาสอะค่ะเข้ามาหลังจากที่สถานการณ์โควิดเบาบางลงนะคะ ก็ทราบว่ากลุ่มมีการประชุมหารือกัน ในหัวข้อ ประจำกลุ่มอยู่แล้วอะค่ะ วันนี้ก็เคยเข้ามาทักทายกลุ่มค่ะ แล้วก็จะมาแนะนำโครงการของวิสาหกิจชุมชนนะคะ เกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และก็มาตรฐานสินค้าเกษตรแปรรูปให้ชุมชนได้ทราบรายละเอียดค่ะ เพื่อที่จะเข้ารับการอบรมในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพอาหารคุณภาพผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับกลุ่มนี้นะคะก็เราก็จะสนับสนุนให้ได้รับงบประมาณในการ แปรรูปผลิตภัณฑ์ค่ะ สำหรับกลุ่มที่จัดตั้งมาแล้วหรือว่าใครที่สนใจจะจัดตั้งขึ้นใหม่นะคะ อาจจะเป็นกลุ่มเดิมที่ทำงานร่วมกับพัฒนาชุมชนนะคะ เป็นกลุ่มส่งเสริมอาชีพ หรือกลุ่มแม่บ้านนะคะ สนใจที่จะเป็นวิสาหกิจชุมชน ก็สามารถเข้าไปจดทะเบียนที่สำนักงานเกษตรอำเภอได้ค่ะ เรามี แนวความรู้ในการสนับสนุนหรือว่าในแต่ละปีอะค่ะ ก็จะมีงบประมาณที่เข้ามาสนับสนุนในส่วนของวิสาหกิจชุมชนอย่างต่อเนื่องค่ะ